ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องเกษตรโซลูชั่นเกษตรติดเทอร์โบเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็พาทุกท่านมาที่ไร่กฤษยาสวนเกษตรนะครับ
เฉยๆ
อำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร นะครับที่มีสวนองุ่นนะครับ
ไม่ได้เยอะนะ
ได้ยินเสียงแล้วนะครับน่าจะอยู่ในโรงเรือนนี้ โอ้โห สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้ทำอะไรครับพี่หมู
<laughs> ตัดซอยองุ่นครับซอยองุ่น
ซอยองุ่นนะครับ
เวลา ลูกมันเยอะๆมันแน่นๆก็ต้องตัดออก
อ๋อ
ไม่ให้มันเบียดกันให้ลูกมันขยายได้เต็มที่
นะครับองุ่นนี้อยู่ตรงไหนของประเทศไทยพี่หมู
อุ้ย <laughs> อยู่ ทุกจังหวัดของประเทศไทยก็มีครับ
มีนะ
จะมีมากหรือมีน้อยอยู่ที่คนปลูก
แล้วสวนเรานี่อยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่สกลนครภูพานครับผม
ภูพาน เรามีชื่อไร่ชื่อสวนอะไรเขาไหมครับ
อันนี้ ก็สี่ปีละไร่กฤษยา
ไร่กฤษยา
อ่า
อืมนะครับนี่อันนี้กำลังทำอะไรครับแก๊บแก๊บ
อันนี้แต่งแต่งช่อครับเนี่ยลูกแน่นๆเนี่ยลูกลูกนี้รุ่นเล็กเนี่ยเวลาแต่งแล้วมันห่างๆออกมาให้เพื่อให้ช่องไฟเนี่ยลูกมันขยาย ใหญ่ขึ้นมาได้ พอขยายใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะฮะแต่มันยังไม่เบียดกันฮะนี่ยังมีช่องช่องไฟอยู่ลูกยังโตได้อีก
อืม
อ่า
ช่องไฟนี่เหมือนอะไรนะเขียนหนังสืออันเดียวกันไหม
ใช่ให้มันขยายลูกมันจะโตขึ้นได้อีก
โอ้เหรอ
ถ้าลูกถ้าไม่ได้ทำลูกมันจะแน่น แน่น
อืม
แน่นก็ไม่สามารถขยายได้มันก็จะเบียดกัน
ครับ
เบียดกันก็มีหลายอย่างคือบางทีก็ทำให้ลูกแตกบางทีก็เป็นที่หลบซ่อนของพวกแมลง
อื
เพราะว่า
ม
เวลา ลูกมันขยาย มันเบียดกันลูกมันแตกก็เกิดน้ำเชื่อมน้ำหวานก็ทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราเน่า ได้อีก
อืม เดี๋ยวให้พี่หมูให้เป็นความรู้หน่อยองุ่นเนี่ยนะครับมันสามารถปลูกได้ทั่วไปไหมหรือว่ายังไง
องุ่นจริงๆถ้า ทำความเข้าใจดีๆองุ่นเป็นพืชที่ปลูกได้ทั้ง ทั่วไปนะครับ
ครับ
แต่เพียงแค่เขาไม่ชอบเรื่องของฝนเท่าไหร่
อ๋อครับ
ฝนจะทำให้เกิด เกี่ยวกับเรื่องของเชื้อรา
ครับ
ใบปรุงอาหารไม่ได้สะสมอาหารไม่ได้ มันก็จะทำให้ไม่มีการออกผลผลิต
อืม ครับ
มีแต่ใบอย่างนี้ฮะแต่ถ้าเรามีโรงเรือนมีหลังคาหรือว่า
มีแต่ใบ
จัดรอบให้มันเป็นช่วงที่ หนีฝน อ่ามันก็จะทำให้ อ่ามีการสะสมอาหารได้นี่ฮะ นี่ฮะ
อืม ก็คือมันก็จะมีฤดูที่เหมาะใช่ไหม
มีฤดูที่เหมาะก็คือช่วงหนาว
ช่วงหนาว
เขาก็เลยเข้าใจว่าองุ่นต้องปลูก
ปลูกช่วงหนาวเท่านั้น
หน้าหนาว ไม่ใช่
ตอนนี้ร้อนมากเลย
องุ่นถ้า ถ้ามีหลังคา มีหลังคาก็ ไม่จำเป็นว่าต้องช่วงหนาวช่วงฝนก็ได้แต่ช่วงปลายฝนอย่างนี้นะ
อืม ครับ
อ่าหรือถ้าต้นฝนมันก็จะมีความชื้นสูงก็เป็นเชื้อราได้
โอ
อ่า
้
แต่ผมว่าอนาคตปัญหาเรื่องเชื้อรานี้จะค่อยๆหมดไป
มันหายไปเองหรือไงพี่
มันก็ต้องมี อาหารพืชช่วยเขาไงฮะ
อ๋อมีตัวช่วยตัวเสริมว่างั้น
มีตัวช่วยตัวเสริม
ทำให้เป็นเชื้อราน้อย
ทำให้เกิดต้นไม้มีภูมิมีความแข็งแรง
มีภูมิ
แล้วให้เกิดเชื้อราน้อย
อืม
อ่าชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย ผมยังไม่เคยพ่นยา กำจัดเชื้อราเลยนะครับหรือป้องกันเชื้อราเนี่ยแปลงนี้ตั้งแต่ฝนมาหลายๆรอบเนี่ยผมยังไม่ได้พ่น
โอ้โห ครับ หมายถึงปกติต้องพ่นเหรอครับ
อ่า ปกติองุ่นต้องพ่นครับ พ่น
ฤดูที่แล้วพี่พ่นไหม
พ่นพ่นไม่ไม่มีไม่พลาดต้องพ่นตลอดเพราะว่าก้านข้างในเนี่ย
ครับ
เนี่ยถ้าเกิดเราไม่พ่นเชื้อราเนี่ยเวลา เชื้อราที่จะชอบเข้าไปองุ่นเยอะที่สุดก็คือสแคป
สแคป
อ่าสแคปเข้าไปกินลูกข้างใน
อืม ไม่ใช่เป็นอะไรเกี่ยวกับปูไหมไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ อ่าเขาเป็นเป็นศัพท์เรียกเขาแล้วครับ
อ๋อ
แล้วก็ ใบเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราน้ำค้าง
ลาน้ำค้าง
แล้วก็บางทีถ้าเกิด ไอ้ที่ไม่มีโรงเรือนก็จะเป็นถ้าฝนตกมาที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกแล้วแดดออกอย่างนี้เยอะๆบ่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้แอนแทรคโนส เกิดแอนแทรคโนสได้
อืม ครับ
แล้วก็ใบแก่ๆพอใบมันเริ่มแก่แล้วเนี่ย
แบบนี้เหรอเริ่มแก่แล้วใช่ไหมพี่
อ่ะอันนี้อันนี้ก็ยัง ยังอ้อๆอยู่เลย ใบอันนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่นะฮะ
ฝากช่องสิครับรออะไรคนนั้น
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเกษตรโซลูชั่นและเกษตรติดเทอร์โบด้วย
อ่า
ครับต้องเอา
นะคะสวยค่ะสวย
กันละไม่ใช่ใบแก่อะไรนะ
อันนี้ยังไม่แก่นะฮะอันนี้ใบกำลัง
ครับ
ได้ที่กำลังดีใบกำลังหนุ่มๆอ้อๆกำลังปรุงอาหารได้ดี
กำลังดีนะ โอ้โห
ถ้าใบแก่เนี่ยมันจะมีปัญหาหนึ่งก็คือโรคราสนิม จะมากับใบแก่
อืม ครับ
อันนี้คือพวกที่อันตรายทั้งหมด
อื
อ่า
ม
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ เกี่ยวกับเรื่องของยาเชื้อราเลยผมมีแค่ใช้ยอมรับว่าใช้เกี่ยวกับเรื่องป้องกันพวกแมลงปักดูดพวก
ปักดูด
เพี้ย พวกเพี้ยไฟพวกนี้อันนี้พวกนี้ยังไม่ได้ซอยฮะสภาพที่ยังไม่ได้ซอย
ครับ ครับโอ้โหแน่นมาก
มันจะมันจะแน่นอยู่อย่างนี้ครับมันต้องเอาออกไม่งั้นลูกมันจะไม่ขยายมันจะเบียดกันเป็นก้อนแข็งๆกลมๆเนี่ยนี่ก็ยังไม่ได้ซอยเนี่ย
มองมันเพลินนึกว่าไข่ปลาสลิด
อ่ามันแน่นอย่างนี้ฮะ อ่าอันนี้คือยังไม่ได้ซอย
โอ้โห แน่นตึ๊บ
ถ้าซอยเสร็จแล้วเนี่ย ระยะห่างของของลูกจะมีช่องไฟ มันจะไม่ได้แบบแน่นเราสามารถมองทะลุเข้าไปถึง
อืม ครับ
ก้านข้างในได้
มองเห็นก้านดำๆอยู่
อ่าแต่เวลามันเวลาลูกมันขยายเต็มที่มันจะแน่นพอดี
เหรอ
นะฮะ
ถ้าไม่ซอยปัญหาคือ
ไม่ซอยก็คือปัญหาคือ ถ้ามีแมลงปักดูดมาอยู่ข้างใน
ครับ
ถ้าเป็นเชื้อราก็อยู่ข้างใน
อืม
อ่า
อ๋อที่สะสม
มันก็จะ ทำให้พวงนี้ อ่าลูกก็เล็ก
อืม
ไม่โตแล้วก็เน่าจากข้างในออกมาด้วย
โอ้คุณภาพไม่ได้ว่างั้น
คุณภาพไม่ได้
เราจำเป็นต้องซอยมัน
แล้วก็รสชาติไม่อร่อยจริงๆมันมีวิธีการไม่ต้องซอยก็มีฮะ
ให้เหมาะสม ครับ
แต่มันไม่ได้รอบนี้มันไม่ได้เยอะมาก มีกำลังก็เลยไม่ได้พ่นฮอร์โมนสลัดลูกออก
อ๋อ
มันสามารถสลัดผลให้มันห่างๆได้อ่อนแอก็หลุดไปแข็งแรงก็อยู่ต่ออย่างเงี้ย
พ่นตัวไหนพี่หมูแนะนำสมาชิกเราหน่อยถ้าเขาถ้าเขาแบบโอ้โหมันออกดกจังเลยแต่งไม่ไหว
สำหรับพันธุ์นี้นะฮะพันธุ์องุ่นดำบิวตี้เนี่ยเขาจะใช้จิวลินนะฮะจิ๊บ
จิ๊บอ๋อ
สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะความเข้มข้น สองเปอร์เซ็นต์ ใช้ประมาณ สองถึงสี่ ซีซีต่อ ยี่สิบ ลิตรพ่นช่วงระหว่างที่มันติดผลเล็ก
ติดผลเล็ก
อ่าหรือว่าดอกบานแล้ว เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์
แสดงว่าต้องเล็กกว่านี้อีกเหรอ
คือดอกบานปั๊บอย่าติดลูกเลย
อืม
ดอกบาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พ่นเลยเดี๋ยวมันจะสลัดออกเอง
อ๋อเรา
มันก็จะลดลดงานเกี่ยวกับเรื่องการมาซอยแต่งเพราะว่าลูกมันจะร่วงออกมันจะทิ้งช่วงห่างพอดีนะฮะ
มามาซอย อืม การฉีดจำเป็นไหมว่าต้องหลายครั้งฉีดเวลาไหนหรือยังไง
อ๋อครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวพอ
ครั้งเดียวพอในการสลัดลูก
ครั้งเดียวก็เกินพอแล้วนะ
ครับ
จะบอกให้
ถ้าฉีดเยอะอาจจะไม่เหลือให้กินก็ได้
เหรอ
อ่าถ้าฉีดไม่ไม่ไม่ถูกเวลาหรือว่าฉีดในช่วงอากาศร้อนเกินไปหรือว่าใช้ปริมาณความเข้มข้นสูงเกินไปมันก็สลัดทั้งพวงก็เหลือแต่ก้านก็ได้
โอ้โห
มันก็มีมันก็มีผลแต่คือ การทำเรื่องของฮอร์โมนกับต้นไม้เนี่ยเราต้องดูสภาพอากาศความชื้นแล้วก็
ครับ
อุณหภูมิของ อาอากาศด้วยว่ามันสูงไหมถ้ามันสูงเราเราก็หลีกเลี่ยงการพ่นหรือว่าช่วงที่ฝนมันตกตลอด แล้วเราไปพ่นฮอร์โมนเข้าไปมันก็ทำให้เกิดความอ่อนแอของพืชที่รับฮอร์โมนเยอะเกินไป
อืม
มันก็ไม่ใช้ไม่ได้ ก็เสีย
และ และของเราเป็นโรงเรือนเราเกี่ยวไหมฝนฝนเนี่ย
ฝนตก
หรือเกี่ยวด้วย
ความชื้นสัมผัสมันขึ้น
อ๋อไม่เกี่ยวก็ต้องโดนน้ำฝน
ไม่จำเป็นต้องโดนน้ำฝนความชื้นสัมผัสขึ้นความชื้นมีเห็ดงอกได้
เหรอ
ถ้าเมื่อไหร่เห็ดเห็ดงอกขึ้นมาแสดงว่าความชื้นมันมาละ
เออ
ผมตอนเช้านี่ผมก็ถอนเห็ดออกหลายอันอยู่
เห็ดอะไรพี่ เห็ดสดไหม
เห็ดสดนี่แหละ เห็ดสดๆเลย
อย่ามายุ่งกับหนู
ไปติดปัญหาอะไรก็โทรมาถาม
โทรมาถามเราก็ไปช่วย
หลักๆหลักๆเราก็ใช้เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายรูปถ่ายรูปมาสภาพเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอะไรต้องการอะไรเพิ่มขาดอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับ เราก็จะวิเคราะห์เบื้องต้นช่วยเข้าไป
ใช่การนับว่าจะสองเดือนก็คือนับตั้งแต่เราตัดกิ่ง
ตัดกิ่งป๊าบเขาให้
ชุบ ยังเป็นตายังไม่มี ออกมาเนี่ย
อ่าเริ่มนับ
ก็คือการรีของเขาคือเป็นการยืดลูกออกมาแต่เวลาพอยืดลูกออกมาปั๊บ
ครับ
เวลามัน ขยายลูกมันจะเบ่งออกมาเป็นลูกกลมๆมันก็จะใหญ่ตามที่เรายืดออกมา
อืม ครับ
อ่าถ้าเราไม่ได้ทำ
สนับสนุนโดย RI9 อาหารเสริมพืชสูตรเข้มข้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ